Test เอาละครับ โอ้ใกล้จบ quest อันนี้ละ ใกล้ได้เลือก6ดาวแล้ว ใกล้ได้เป็น master แล้วเลเวลก็แซงอาจารย์แล้ว ไปเลือกอัศวิน6ดาว วันนี้เหมือนเดิมครับ Seven Knights ของเราก็มาเปิดดีกว่า ก็ไม่รู้ มันควรจะไป up skill ใช่ไหม แต่ผมเห็นราคาที่มันต้อง up แล้วมันก็ รวมถึง skill ที่มัน เฉยๆอ่ะมันไม่รู้สึกว่าเราเก่งเก่งขึ้นไง ก็เลยโอ้โห160ไม่เพลินอ่ะเปิดตรงนี้มันไม่เพลินเลย <laughs> ก็เลยเอาเปิดอย่างอื่นดีกว่า เหมือนเดิมครับอีเวนต์ช่วงนี้ก็กิจกรรมอัศวิน เหลือแค่ S ตัวเดียวใช่ไหม ก็ช่วงเวลานี้พอดีแล้วครับ6ชั่วโมงเขาบอกก็ถึง5ทุ่ม น่าจะ5โมงเย็นถึง5ทุ่ม ตอนนี้ก็2ทุ่มเองก็น่าจะได้โอกาสดี เปิดสัก2รอบแล้วกัน เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นด้วย ก็ลาตรุษจีนอีก ขัดข้องพ่องอ่ะเพิ่งเข้าเมื่อกี้ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะ อ่ะเปิดเลยดีกว่า คือแบบหัวร้อนจากอีกเกมมาไง เป็นไลน์เรนเจอร์นะมันแบบ PVP แล้วแพ้ เล่นตอนบ่าย ชนะรวดเลยครับ พอสัก 2-3 ชั่วโมง มาเล่นอีกชุดหนึ่งแพ้รวดเลยครับ แพ้แบบหาสาเหตุไม่ได้ อยู่ดีบุกไปตายบุกไปตาย
My,
กูก็เซ็ง สิวะ
you need some new items.
แล้วว่าที่อันนั้นไม่ได้ด้วยเพราะ ไม่มี Ruby ไประบายแล้ว หมดตูดแล้ว ก็มาระบายที่อันนี้เลยละกัน แป๊บนึงต้องใช้สูตรมโนของผมก่อน ไปดูหน้าตัวที่แจกดิ มันเป็นสี่จักรพรรดิใช่ไหมนี่ฮะ ผมรักสูตรมโน ต้องคิดก่อนว่าเอา6ดาวเลยแล้วกันนะ เท่ดีนะ คิดแล้วมาเข้าทีมเราดู skill ดิ โอ้แล้วพลังป้องกันศัตรูด้วย PP ก็เทพไปดิ โอ้ตีโคตรแรงครับตีหมู่ด้วย ลดการรีเลือดด้วย ขจัด buff ทิ้งไปด้วยโอ้โห โหดมากครับอีกอันนะตีเดี่ยวครับ ตีเดี่ยวแล้วถ้าโดนตีซ้ำไอ้นี่ก็เละก็แทบจะตายแล้วล่ะ โดนตีซ้ำแล้วจะโดน damage แรงขึ้นอีก อยู่ทีมเราเท่เฮ้ยนายมาอยู่ทีมเรา นะ โอเคนะสัญญากันแล้วครับเรียบร้อย
We have almost everything you're looking for.
skill ไม่ peak แต่มันเท่ชอบ มาเลยมา สูตรมโนเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ5ใบ save จอแป๊บ อ่ะ สูตรมโนของผมได้ผลหรือเปล่าไปดูคลิปไลน์เรนเจอร์เอาแล้วกัน <laughs> ล่าสุดทำไว้ฮอตมากครับ drop รัวๆมาอันนี้บ้างครับโบนัสกันเลย เขาดูอะไรกันดี ที่จริงอยากดูดาวก่อนนะ ดูธาตุอะ ชิคโอ้โหเราก็คิดว่า S มันธาตุอะไรวะไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกรอบ โล่งี้โบ อาหาร แต่ซีกนี่มีหลายตัวแล้วครับรู้สึกจะอัดขึ้น5ดาวหรือ6ดาวไปแล้ว อย่างที่ตัวบูบูอะ sniper อีกแล้วเหรอ อาจจะเก่งก็ได้นะ ใจจริงก็อยากได้ดาวเยอะๆครับ ฝั่งนี้หัวสีชมพู เป็นคนหรือเปล่า ธาตุมืดสีชมพูลาเนีย <laughs> ธาตุเวท เบลล่าลาเนียมาครบเลย โหอะไรวะ บาลอนลาเนียเบลล่า ใจเย็นวะไปดูอีกสักหน่อยอะ ได้เพิ่มไหม น่าจะ sniper เพิ่มมาอีกตัวครับนี่ฮะ ตัวเริ่มต้นก็ต้องประมาณนี้แหละ กากเป็นปกตินี่ฮะซีผมเต็มไปแล้ว อัพผ่าน quest ไง ขี้เกียจรอก็อัพไปเลย ไหนตัวใหม่ เบลล่าลาเนียแต่หน้าเหมือนคนเนี่ยเราก็อยากจะเก็บเอาไว้ โอ้5ดาวด้วยเหรอไม่เรามีเหรอ5ดาว
You shall face the demon inside me.
เมื่อกี้เราเปิดได้กี่ดาว วะ บ้าน่ะเปิดได้5ดาวเลยเหรอ อ๋อนี่ตัวหนึ่ง อ๋อนี่เข้าไป6ดาวได้ด้วย
I'll freeze you to death.
เจอใน ด่านอยู่ครับโคตรเกลียดเลย ต้านทานแช่แข็ง โจมตีปกติจะติดแช่แข็งด้วย น่าเล่นเหมือนกันเว้ย มาสายฟรีดเลย โอ้โหโหดโหดโหด เสียดายมาดาวต่ำไปหน่อย ดูดิเราได้กี่ดาวกันแน่ อ้าวไม่ขึ้นบอกว่ะ โอ้ มีคำว่าล่าสุดไหม ไม่มีครับ เลเวลดิ เนี่ย ก็4ดาวอ้าวนี่ไงเบลล่าจริงด้วยได้เบลล่า5ดาวมา สูงสุดหรือยังเอ่ย ขอไปนะครับช้านิดนึง คือต้องเล่นตัวหน่อยขอเล่นตัวหน่อย เบลล่า5ดาวเลยเหรอ ก็ถือว่าอ่ะมันของกินที่ใช้ได้
You shall face the demon inside me.
โตต้านทานอัมพาตด้วย อัมพาตกับ stun ต่างกันไหมวะ มีการ stun 6 turn แล้วอะ อ๋อ buff ลด damage 2 turn อ๋อ กินอร่อยอันนี้กินอร่อยแน่นอน โอเคครับรอบที่ 2 รอบสุดท้ายแหละ
Oh my,
พอละ
you need some new items.
เก็บ Ruby ไว้พลิกแพงอื่นบ้างครับ เรื่องมากนะ <laughs> ขอไปทนไม่ไหวก็ทนไปธาตุมืดใช่ปะ ธาตุมืดหัวขาวๆ ดูทรงผมดีกว่าดูธาตุแล้วดูทรงผม แต่อย่างน้อยก็ได้5ดาวมาก็โอเคนะ
Hello, welcome to my shop. How may I help you?
โอ้โหมาเลย เอ้ยอะไรวะ เกินไม่ได้ผมคิดว่าเปิดไปก่อนแล้วค่อยลบทีหลังได้สิ วันนี้เหมือนเขาจะแจกเป็นมากกว่าปกตินะครับว้า ติดคลิกติดขัด บวกพวก1ดาวเล่นๆดีกว่า อาลี แม่งคนละชื่อกัน เอา3ดาวบวก5ครับแล้วก็บวกอีก บวก5กับอีกตัว ผสมกันได้4ดาวตัวใหม่ ขอไอแป๊บ ไม่ไอสิอ่ะไป
Oh my, you need some new items.
จำหน้าได้แล้วล่ะ หวังว่าจะมานะ โอ้โห แถมอีกรอบไปกัน <laughs> โบนัสก็ดูธาตุก่อน โอเคครับเขียวๆดาวโผล่ไหมดาวไหม ดาวแคบมาก4ดาวแน่นอนนะ ลูซี่ครับไม่รู้จักเลย อันนี้ มืดไหมไม่มืดครับโอ้โห โฮกินอ่ะอีกรอบเลยกันครับโอ้ที่ไม่พออีก อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแล้วกันสักครู่ครับ โอเคครับกลับมาแล้ว ก็พอดีครับตีบวกให้เวเลก้าจะได้ผ่าน quest สักทีใกล้ แล้ว
Shall we play the game? Just you.
ก็คงวันนี้แหละก็จบรอบนี้ก็พอดีนะครับ โอ้รอบสุดท้ายครับ
Oh my,
ให้ดีๆบ้างเฮ้อะแหม
lots of new items.
เหมือนเอามาละลายทิ้งเลยใช่ไหม <sighs> โอ้โหว่ะ3 ดาวมีดีๆไหม3 ดาวนี่เอาไปแฮกแลกกับ5 Ruby ใช่ไหม โบนัสเลยครับ ดูดาวดิแคบๆอ่ะเฮ้ยดาวมันก็แคบแหละ เมย์มี5 ดาวแล้วเมย์ จุตตี้โอ้โหหัวฟ้าไซอินมี5 ดาวแล้ว แถมแม่งเลยไหมไม่มีที่เก็บอ่ะแม่งหงุดหงิดว่ะ โหเซ็งอ่ะ โอเคครับจบแล้ว เปิดแค่นี้แหละเก็บ Ruby ไว้ถลุงเล่นตัวอื่นบ้างโอ้ เซ็งครับ ไปอัพเกียร์ได้ ครบๆไป
Shall we play the game? Just you and me.
พอดีกิน3 ดาวไป ตัวไหน ติดจดอย่างนี้แสดงว่าอัพเต็มไปละ เคยเลเวล30ละ แฮปปี้ยังไม่ถึงอ่ะ สกัดอะไรพวกนี้มาอ๋อบวก1ไว้เก็บไปดีกว่า เฮเลเนีย บางทีดาวต่ำๆผมก็ไม่อยากจะมาไล่อีโวขึ้นไปไง ไอ้ผลึกแห่งแสงมันก็หายากอยู่ พอดีครับได้เห็นตอนผม พ้นมาพอดี อ้าวติดซูเปอร์ด้วย critical ด้วย สวยงามครับพลังขึ้นอีกนิดนึง ผ่าน quest สิ เย้รับรางวัลเลยครับ ทอง100,000โทปัส5 อันอัศวินแนะนำ6 ดาวอาวุธ6 ดาว รับทองแล้ว คืออะไรวะยังไม่จบอีกอะ เอารางวัลก็รับเลยก็ได้เนี่ยเย้ แล้วไงวะ
May has many good news to deliver.
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับเห็นชื่อก็แอดมาก็ได้นะในเกม ขอให้เล่นเป็นประจำมันขี้เกียจไปไล่ลบเหมือนกัน ก็เช็คอยู่ครับไม่ออนเกิน1 วันก็ขอลบดีกว่า โอเค อาวุธบ้างชุดป้องกัน6 ดาว เต็มอีกหรือเปล่า บวกเลือดเยอะมาก อาวุธ6ดาว แล้วก็ เลือกอัศวิน ตัวไหนดี เลเหรอสนิปเปอร์ ลูซี่ ลี วิกตอเรีย เบลลิก้าดีกว่ามั้ง ไปขยายเบลลิก้าดีกว่า นี่มันคืออัศวินชุดไหนวะ สักครู่สักครู่ ไม่รีบเลือกก็ได้ใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาจะไปขยายเบลิก้าใช่ป่ะ ขยายตัวหลัก มันเป็นอัศวินเริ่มต้นใช่ไหมเอ่ย จะได้มาเปิดดูแต่ตรงนี้ครับ
With the power of light.
เพิ่มโอกาสติดคีย์ 50% โจมตีเวทและขจัดปั๊บ เอเรียก็เจ๋งดีอ่ะ หลายใจแล้ว สร้างความเสียหายทางเวท 80% ให้ศัตรูทั้งหมด ตาบอด เวทหมู่หมดเลยนี่ สุดท้ายก็คงจะเลือกตัวเดิมนะครับ
Sounds like fun. I'm down.
ต้านทานกายภาพ3เทิร์น มันมีตัวอมตะด้วยนี่ใช่ไหม
I owe the victory to my sword.
เฮเวเนียนี่ ไง ต้านทานความเสียหายทั้งหมด2เทิร์น ผมมีตัว stun ไปแล้วนี่ เอ้ยกันทุก skill แล้วนี่ หนึ่งตัวขจัด buff ทุกตัวหมดสติ โอ้อยากได้ เบลิก้าไปแล้วกันนะ อยากได้ตัวอื่นเหมือนกันนะ ชูพี
Will you be my target?
โจมตีจุดอ่อน ครับเอาไว้ฟาร์มแล้วกัน มันก็เทพอยู่นะ พออัพขนาดนี้แล้วไง ก็กะว่า
Shall we play the game?
ฟาร์มง่ายเลยทีนี้
Just you and me.
คิดหนักกว่าทำ32หมดช่วงเปิดแล้วนะครับ ใครไม่นั่นก็ปิดไปได้เลย นี่เป็นช่วงพร่ำเพอครับ พร่ำเพอว่าอยากได้ตัวไหนดี
Does anyone require assistance?
คารินพวกนี้ไม่เอาเห็นหน้ากันจนเบื่อเลย แล้วนี่ล่ะ
Do you want some foxiness?
ยูริ แต่ผมเห็น ไอ้ skill
Will you be my target?
อันนี้ไหม เฮฟเนียเนี่ย
I owe the victory to my sword.
การ damage สองสองสอง turn ไงกะจะเอามาชนข้างหน้า จะได้มีทั้ง ไอ้เพื่อนของย่าเพื่อนกินหญ้าน่ะ ตัวหนึ่งกัน skill แล้วมันขจัด buff ด้วยดิ <laughs> คิดหนัก หนึ่งตัวขจัด buff 80% stun เบลิกะมันอยู่ไหนวะ อ่ะไม่อยู่ในกลุ่มนี้เหรอ
Shall we play the game? Just you and me.
32 บวก5เต็ม วิ่งเลือดขึ้นมาเยอะกันเนี่ย damage ขึ้นพรวดเลย
Don't forget to collect them before they expire.
ดูอีกรอบ ไปมาจะ bug ปะวะ นี่เบลกะขึ้นมาอันแรกเลยนี่ ก็ไม่เห็นครบนี่ เรอยู่ไหนเร มีเฮเวเนียไหมไม่มีนี่ อ้าว ก็ไม่มีก็จบไป โถคิดว่าจะได้ ดูเรดิผมโดนตัวเรนี่ ตามมาจองล้างจองผ่านทุกเกมเลย <laughs> เร skill มันโหดครับ โดนทีไรหงายทุกที ไม่มีเฮเวเนียใช่ไหมเขาอดไป เรตัวไหนวะ นี่เจน
Silently, deadly.
อ่ะเรอยู่ไหนวะ ท่าทางเหมือนนินจาใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็ตัวสำคัญเลยเลยวะเนี่ย ผมก็คิดว่า monster กากๆ เวนแท้หาไม่เจอ เป็นอัศวินที่เขาเลือกไว้ให้เหรอ
Hey, baby.
ไม่เจอว่ะ เออ นี่ไง
Time to
นี่ก็เก่งอะ
end.
ไม่โดนโจมตีพื้นฐาน และไม่โดนโต้กลับ3 turn โดน skill หมู่5ตัว โดน damage เบาลง โอ้โห แล้วไม่โดน debuff ด้วย โคตรขี้โกงเลย 80% ศัตรูทั้งหมด เลือดไหลด้วย โอ้โห ทะลุ buff ด้วย โถอยากได้เลยว่ะ
Time to end.
เบลิกะไปครับ จบ ตัวอื่น ช่างแม่ง
May has many good news to deliver.
จะกดผิดละ
Shall we play the game?
เย้
Just you and me.
ผมอยากลองขยายด้วยไง
Brilliant. Keep it up.
อะไรอีกวะ อ๋อ รับลูกศิษย์ได้แล้วนะครับทีนี้ ใครจะเล่นจริงจังก็ติดต่อมาได้ ผมปั๊มเองก็ได้ ขี้เกียจไปรบกวน 5 ดาว อ๋อ นี่ฮะ ให้ของขวัญครับ เนี่ยแจก5 พอผ่านเกรดก็จะแจก5ดาวให้คนอื่นได้ครับ ก็จะเป็นลูกศิษย์ผม เลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไป เล่นไม่เกินกี่วันกี่วันก็ว่าไป ไหนวะเบริกะกู เอาเวลาเฮ้ย
May brought you some mail.
เฮ้ยก็เรียกมาแล้วนี่ <laughs> ไปไหนไปไหน อ๋อเรียงตามเลเวลโถเอ้ย ใจแป้วเลย
Shall we play the game? Just you and me.
ข้ามขีดจำกัดครับ ตัวหลัก แล้วก็6ดาวที่ตัวดาวเท่ากัน จะบวกอีก2เลเวล เนี่ยข้ามขีดจำกัด ตรงนี้ใช่ไหมเบริกะบวก5ก็ใช้เบริกะอีกตัว กดไปดิ เสียตังค์ด้วยเหรอ ในอนาคตอาจจะมีไม่ติด 100% ใช่ไหม โคตรใจร้ายเลยเกมนี้แบบใช้เงินแบบดุมากครับ โอ้โห
Your transcending was a success.
Shall we play the game?
Just you and me.
โอ้โห มีก้มด้วย ดูหื่นจังเลยกู ก็ อุปกรณ์ คิงเดลอน ควรจะเก็บไว้หรือเปล่าวะ โอเคครับ เพิ่มเลือดใช่ปะ ผมไม่เน้นโต้กลับไง ก็ไม่กวาดมอนกากๆไงครับ ก็โต้แม่งเลย แต่คีย์ถูกแล้วใช่ปะ ก็หาป้องกันเพิ่มเลือดแล้วกัน จะได้ตายยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มเลเวลต่อแล้วกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
I knew you'd make it.
ผ่านจังเลย ว่ะ
Select your reward to proceed to the next quest.
แจกพันเดียวนี่ดิ โอ้โห จ่ายไป30,000แจกคืนมา 1,000 อ้าวผ่านอีก
I knew you'd.
บ่นไม่ได้เลย อ่ะ แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ